ต่อมาเป็นข้อที่ หกสิบเจ็ด ครับ หกสิบเจ็ด นี่มีลำโพงอยู่ สอง ตัวครับ เหมือนกันทุกประการเลย ที่วางห่างกัน สาม เมตรนะครับ ตรงนี้นะคือ สาม เมตร ผู้ฟังครับ ผู้ฟังตอนแรกอยู่ที่จุด O ครับ อยู่ห่างจากกึ่งกลางของลำโพงครับ อันนี้นะเป็นระยะ แปด เมตรนะ จากนั้นผู้ฟังนะครับ เดินมาที่จุด P ซึ่งอยู่ห่างจากจุด O เนี่ยระยะทาง ศูนย์จุดสามห้า เมตร ก็ตอนแรกอยู่ตรงนี้ จากนั้นเดินมาที่จุด P ครับ ก็จุด O กับจุด P ห่างกันเป็นระยะ ศูนย์จุดสามห้า เมตร ณ จุด P จุดนี้เนี่ย มันจะเสียง ผู้ฟังเนี่ย จะได้ยินเสียงเบา เสียงค่อย เสียงเบาหรือว่าเสียงค่อยก็ได้ครับ เป็นครั้งแรกครับ ดังนั้นตรงจุด P นั่นเองมันก็คือเป็นบับที่หนึ่งนั่นเอง ตรงนี้นะ ตรงจุด P นะฮะ ตรงนี้ มันก็จะเป็นบับที่หนึ่ง คำถามถามว่าจงหาความถี่ของลำโพงทั้งสองว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าอัตราเร็วเสียงในอากาศเนี่ยเท่ากับ สามร้อยสี่สิบสาม เอ็ม ต่อ เอส เอ่อ โจทย์ให้หา F ครับ โจทย์ให้ V มาแล้ว เพราะฉะนั้นสมการที่เราใช้ในสมการสุดท้ายเนี่ย มันก็ต้องเป็น V เท่ากับ F lambda นั่นเอง เพราะฉะนั้น F เนี่ยก็จะเท่ากับ V ส่วนด้วย lambda ตัวของ V เนี่ยเราทราบแล้วก็คือ สามร้อยสี่สิบสาม แต่ว่าตัวของ lambda เนี่ยเราไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หา lambda ออกมา ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราจะพบว่าจุด P เนี่ยเป็น อ่า เป็นบับที่หนึ่งนะครับ อันนี้นะตามโจทย์เลยนะครับ first minimum นะครับ in sound intensity เพราะฉะนั้นมันเป็นบับที่หนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเขียนแทนเป็นสมการแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เราจะเห็นว่าจุด P ตัวนี้เนี่ยเราทราบระยะ ถ้าถ้าถ้าเราดูตรงนี้นะเราทราบ เอส หนึ่ง พี ครับ แล้วก็เราทราบ เอส สอง พี ก็เดี๋ยว เอ่อตรงระยะ เอส หนึ่ง พี เอส สอง พี เนี่ย ในในรูปเนี่ยมันจะเขียนเป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ในในรูปนะในรูปนี้มันก็เขียนแทนเป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ก็ถ้าถ้าเราดูคร่าวๆเนาะตรงเนี้ย จุด P ตรงนี้เนาะตรงนี้เป็น หนึ่งจุดแปด ตรงนี้ แปด เพราะฉะนั้น R อาร์ สอง เนี่ยเราทราบครับ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง ครับ อาร์ หนึ่ง เราก็ทราบครับ เพราะว่าระยะเนี้ย ระยะนี้คือ แปด นะครับ นี่เลย มันคือ แปด แปด เมตร แล้วก็ตรงนี้คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เพราะฉะนั้น อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง เราจะทราบครับ อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ก็คือ เอส หนึ่ง พี นั่นเอง อาร์ สอง ตัวเนี้ย ในในส่วนของเราก็คือ เอส สอง พี นะครับ คราวนี้ในลักษณะโจทย์ทั่วๆไปแบบนี้เนี่ยนักเรียน ให้เราตีตีความได้เลยว่ามันเป็นเฟสตรงกันทั้งหมดเลยนะครับ คือถ้าเสียงมันไปตกกระทบแล้วสะท้อนออกกลับมา หรือว่า เสียง อะไรก็หนึ่งอะไรก็หนึ่งเสียงทั้งสองเนี่ยมันไม่ทำมุมต่อกันอะไรประมาณนี้นะครับ ให้ให้เราเข้าใจเลยว่าโจทย์ลักษณะแบบนี้อย่างข้อ หกสิบเจ็ด นี้เนี่ยเป็นเฟสตรงกันทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น จุด P เป็นบับที่หนึ่งครับ เพราะนั้นเราสามารถหา lambda ได้จากสมการนี้เลยนะครับ เอส หนึ่ง พี ลบด้วย เอส สอง พี เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง lambda นี่ใช้แบบนี้ได้เลย มันเป็นบับที่หนึ่งก็แสดงว่า n เล็กเนี่ย มันมีค่าเท่ากับหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลย อ่ะคราวนี้ เอ่อ เอส หนึ่ง พี ครับ เอส หนึ่ง พี ก็คือ อาร์ หนึ่ง นะ เอส สอง พี ก็คือ อาร์ สอง คราวนี้เราหา อาร์ หนึ่ง ก่อน ก็จะเห็นว่า ตรงนี้คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ตรงนี้ยาว แปด เพราะนั้น อาร์ หนึ่ง ครับ เดี๋ยวครูเขียนแบบนี้เลยเนาะ เอ่อ เอส หนึ่ง พี เท่ากับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ square root หนึ่งจุดหนึ่งห้า กำลังสองครับ ก็ใช้พีทาโกรัสนี่แหละนะ บวกด้วย แปด ยกกำลังสอง อ่ะ ตรงนี้ครูคิดเลขมาแล้วนะครับ ประมาณกันแล้วกันนะ มันไม่ได้ลง มันไม่ได้ถอด square root ลงตัว ก็ประมาณ แปดจุดศูนย์แปด เมตร ต่อมา เอส สอง พี ครับ เอส สอง พี ก็คือ อาร์ สอง นั่นเอง เอส สอง พี ครูมาเขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ อาร์ สอง เนี่ยก็คือ square root แปด ยกกำลังสองครับ อันนี้นะ แปดกำลังสอง บวกด้วย หนึ่งจุดหนึ่งแปด เมตรนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปดห้า ต้องเป็น หนึ่งแปดห้า อ่า ต้องเป็น หนึ่งจุดแปดห้า อ่า ต้องเป็นอย่างนี้ ยกกำลังสอง ก็หาค่ามาครับ ก็ประมาณ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คูประมาณเลยนะ มันก็จะได้เป็น แปดจุดสองหนึ่ง เมตร จากนั้นเราแทนค่าไปเลยนะ เอ่อ เอส หนึ่ง พี ครับ ก็แทนเป็น อาร์ หนึ่ง ก็คือ แปดจุดศูนย์แปด ลบ แปดจุดสองหนึ่ง เท่ากับ อ่า n เล็กเราก็แทนเป็น หนึ่งครับ หนึ่ง ลบ หนึ่งส่วนสอง แล้วก็ lambda ก็จะเห็นว่ามันเหลือแค่ เอ่อ lambda ตัวเดียวครับ เราก็แก้สมการหา lambda ออกมา อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราทำทีละบรรทัด เอ่อ ซ้ายมือเนี่ยเราก็จะได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ ขวามือครับ หนึ่ง ลบ หนึ่งส่วนสอง ครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้น lambda เนี่ย มันก็จะได้มี เอ่อ มันก็จะได้ค่าออกมาครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสองหก ศูนย์จุดสองหก เมตรนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาไอ้ตัวของ lambda ตัวนี้ตัว ตัวที่เราคิดมาได้เนี่ยนะครับ ไปแทนในนี้ฮะ นี่เลย เอาไปแทนในสมการตัวนี้ อ่ะ คราวนี้ สามร้อยสี่สิบสาม กับหารด้วย ศูนย์จุดสองหก เราก็จะได้ความถี่ของลำโพงออกมาครับ มันจะมีค่าประมาณครับ จริงๆต้องเป็น เป็นค่าประมาณทั้งหมดเลยนะตรงนี้ เพราะว่า เอ่อ square root ของเราเนี่ย อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นั้นเป็นค่าประมาณครับ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้าจุดสอง เฮิรตซ์ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อที่ หกสิบเจ็ด นะครับ